นิวซันไลท์ รีสอร์ท รีสอร์ทหรูระดับห้าดาว ของหาดเจ้าสำราญเพชรบุรี กับบรรยากาศหาดทรายชายทะเลที่สวยงามของ ตำบลหาดเจ้า รวมถึงที่พักสะดวกสบาย สไตล์ชายทะเล กับการตกแต่ง อย่างวิจิตรบรรจงละเอียดละออ กับสิ่งปลูกสร้างที่ลงตัวกับธรรมชาติ สัมผัสธรรมชาติที่นิวซันไรส์ รวมทั้ง ริมรสกาแฟแท้ จากการบริการอันดีเยี่ยมของทางเรา สำหรับท่านที่ต้องการพักผ่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ นิวซันไลท์รีสอร์ท หาดเจ้าสำราญ เหมาะสำหรับเป็นสถานที่ ฟอกปอดให้สะอาดปราศจากมลพิษ เส้นทางการเดินทาง นิวซันไลท์รีสอร์ท ห่างจากตัวจังหวัดเพชรบุรีเพียง สิบห้า กิโล มุ่งหน้าสู่ตำบลหาดเจ้า เลี้ยวขวา ก่อนถึงถนนชายทะเล วิ่งตรงมา ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น นิวซันไลท์รีสอร์ท สถานที่เหมาะสำหรับ ผู้ที่ต้องการอากาศสะอาด ตำบลหาดเจ้าสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี